เฮ้ย ส้มมึงไปไหนมาวะ ฮะ เนี่ยกูต้องการหาไอ้เม็ดเนี้ย ไม่ต้องหรอกกูมีน้ำยา เฮ้ย ฮะ ในประตูนี้เหรอ ลองเข้าไปดูสิ อย่า เฮ้ย ไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ย เฮ้ย ฟ้า เออว่าไงเพื่อน ไม่ได้เจอกันนาน เนี่ยมึงเห็น มึงต้องการนี้ใช่ไหม ใช่ใช่เนี่ย เออ นี่ไง โอ้เย่โอ้สุดยอดไปเลยเพื่อน ใช่ เราต้องรีบไปกันแล้วล่ะ ไป ฟ้า เพื่อนรัก นายต้องกลับบ้าน เดี๋ยวก่อน อะไรอะ ไอ้แดงกับไอ้ฟ้าอยู่ไหนนะ ไปตามมันดูดิ เออ เอามันไม่เข้าไปอะ มานี่หน่อย เหลือง ถ้าหน้าแปลกๆกันนะ ไอ้หมู นายจะไปกับฉันไหม ไอ้หมู ไป เอ้า ไง มานี่ดิ กูรู้มึงไม่ใช่ฟ้าหรอก แกรู้ได้ไงว่าฉันไม่ใช่ฟ้า เออ อย่า กูรู้มึงเป็นแม่มด รู้มึงเป็นแม่มด กูรู้มึงเป็นแม่มด อะ อย่า ฮะ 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 ฟ้าอะไรมีน้ำยาเยอะขนาดนี้ มึงอย่ามาหลอกกูให้ง่ายๆ เดี๋ยวก่อน <laughs> เฮ้ย เอ้า เฮ้ย มันคิดหนีเหรอวะ ไอ้ป๊อตเอ้ย เพื่อนกูหายหมดเลย โอ้หมูรัก ฮะ เฮ้ย มึงเป็นหมูหรือหมาวะ ไหนไหน จะพากูไปไหนเนี่ย เฮ้ย จะบอกว่าในนี้มีเพื่อนฉันหรืองั้นเหรอ และอะไรล่ะ ฮะ อะไรวะ อะไร อ๋อ มึงคือเหลือง มึงคือสีเหลืองเนี่ย ไอ้เหลือง เอ้ย เดี๋ยวก่อน กูจะแน่ใจไงว่ามึงเป็นไอ้เหลือง กูเห็นว่ามึงชอบทำพวกวงจรอะไรเงี้ย แล้วมึงทำให้กูดูหน่อยดิ น่ะ มึงชอบทำวงจร ทำให้กูดูหน่อย กูเชื่อว่ามึงเป็นเหลือง อืม อ่า อืม อืม อ่า โอเคเพื่อน ไปกัน เจออะไรไหมหมู ไป กระโดดข้ามเหรอมันกระโดดข้ามไปไหมเนี่ยเหลือง เอ้ยอะไรเนี่ยไอแซลมอน บายไปช่างเถอะ เอ้ย อะไรเหรอ มึงคือ เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูจะบอกสีให้นะ มึงคือฟ้าเหรอ มึงคือเขียว หรือมึงคือแดง นะไอแดงกูเจอไอแดงแล้วโอเค มึงอยู่กับพวกกูนะ มึงมาอยู่ในนี้ เดี๋ยวกูเอาเข้าหลังไอเหลืองให้มา เจออะไรบ้างไหม ซอมบี้ต้องจัดการ เยอะไม่ กูคือเพื่อนมึง ฮะมึงคือเขียว ใช่เขียวไง เอาแย่เจอเขียวแล้ว คือว่าจะบอกว่านะคือ เฮ้ย เดี๋ยว กูก็ว่าอยู่ทำไมเขียวมันพูดได้ กูว่าแล้วมันไม่ใช่หรอก มึงหลอกกูเหรอไม่ใช่ไอ้แม่มด เข้ามานี่ ทุกคนช่วยกันสู้แล้ว อย่า คิดหนีอ่ะไอ้แม่มด เอ้ยหมูกู มึงลองดิ บ้าเอ้ย ไม่หมู ไม่นะ เอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ฮะเดี๋ยวนะ มึงคือเขียวเหรอ หรือมึงคือเขียวอ่อนใช่ไหม เฮ้ยเขียวอ่อนกูจะเอาไงมึงกลับมา ไหนมึงชอบเล่นเพลงนี่ งั้นก็ดีเลยเพื่อนเขียวมา โอเคงั้น เดี๋ยวเราจะไปประสานกันนะ ทางนั้นใช่ไหมโอเคเพื่อน มา นี่ฉันอยู่ที่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ เฮ้ย ที่นี่ที่ เฮ้ย ฮะ อะไรกันแล้วเนี่ย เอ้ย เฮ้ย มันมีอีกแล้ว เอ้ย เอ้า กูจะกินอ่ะ โอ้ กูจะไปผสมยา เดี๋ยว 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 ฮะ เอ้า ทำไมวะ เอ้า เดี๋ยวนะ ทำไมกูมีเสียง ฉันจะเอาน้ำยานี่มาทำน้ำยาพิษ เพื่อที่ฉันจะกลายเป็นแม่มดที่สวยที่สุด <laughs> ใช่ที่นี่แหละ ที่นี่ใช่ไหม เตรียมดาบไว้ให้พร้อม เราจะลุยกันแล้ว ตัดจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ฮ่าฮ่า